ค่ะอันนี้นะคะเป็นแนวข้อสอบวิชาสุขศึกษานะคะ มีจำนวนทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ที่เราจะสอบกันนะ สิบ คะแนนนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดไม่ใช่วิธีการดูแลลำไส้ อ่า ไม่ใช่นะลูก กอไก่ รับประทานอาหารที่มีกากใย ขอไข่ ขับถ่ายให้เป็นเวลา คอควาย เคี้ยวอาหารไม่ต้องละเอียดมาก อ่า อันไหนเอ่ย รับประทานอาหารที่มีกากใย เราก็ต้องรับประทานเยอะๆนะคะ เพราะว่าทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลา อันนี้เราก็ต้องหัดขับถ่ายให้เป็นเวลา เพราะว่าจะทำให้ลำไส้เราปกติ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ เคี้ยวอาหารไม่ต้องละเอียดมาก ถ้าเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดนะคะ ถ้าเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดจะเป็นยังไง อ่า จะทำให้เราท้องผูกได้นะคะ ถ่ายแข็งให้ลำไส้เราไม่ปกตินะลูกนะ ข้อนี้ตอบข้อ คอควาย ข้อที่สอง ข้อใดเป็นหน้าที่หลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ กอไก่หารายได้ ขอไข่ทำงานบ้าน คอควายตั้งใจเรียนหนังสือ อ่า ข้อไหนเอ่ย หารายได้ เราได้หารายได้ไหมคะ ได้หาเงินเลี้ยงครอบครัวไหมลูก อันนี้ไม่ใช่นะ ทำงานบ้านก็ทำบ้าง แต่ว่าไม่ใช่หน้าที่หลักของเรานะคะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ หน้าที่หลักของเราก็คือ ตั้งใจเรียนหนังสือ อ่า ตอบข้อคอควายนะ ข้อสาม ข้อใดเป็นการแสดงออกทางเพศที่ไม่เหมาะสมของเด็กหญิงน้ำฝนที่มีอายุ แปด ปี กอไก่เล่นต่อสู้กับเด็กผู้ชาย ขอไข่พูดจาด้วยคำพูดที่สุภาพ คอควายแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เรียบร้อย ตอบข้อไหนเอ่ย เป็นเด็กผู้หญิงต้องเล่นยังไงคะ อ่า เล่นที่ไม่ผาดโผนนะคะ ไม่รุนแรงนะ อ่า ข้อนี้ตอบกอไก่ การเล่นต่อสู้กับเด็กผู้ชายไม่เหมาะสมกับเพศนะคะ ข้อสี่ หากเพื่อนของนักเรียนลืมนำยางลบมา นักเรียนจะทำอย่างไร กอไก่ล้อเลียนว่าเป็นคนขี้ลืม ขอไข่แบ่งให้เพื่อนใช้ยางลบด้วยกัน คอควายขายยางลบให้เพื่อนในราคาที่แพงกว่าปกติ อ่า ทำยังไงเอ่ย ตอบข้อขอไข่แบ่งให้เพื่อนใช้ยางลบด้วยกันนั่นเอง ข้อห้า หากข้อใดถูกต้องตามสุขบัญญัติแห่งชาติ กอไก่ แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ขอไข่ ตรวจสุขภาพช่องปากทุกหกเดือน คอควาย สระผมอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง อ่า ไหนเอ่ย ข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ แปรงฟันอย่างน้อยสองครั้ง วันละสองครั้งคือเช้ากับก่อนนอนนั่นเอง ต่อมาข้อหก ข้อใดเป็นการดูแลสุขภาพกายที่เหมาะสม กอไก่ รักษาความสะอาด ขอไข่ออกกำลังกายอย่างหักโหม คอควาย รับประทานอาหารเฉพาะเนื้อสัตว์ ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ กอไก่ รักษาความสะอาดนะ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายอย่างหักโหม อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ ต้องออกกำลังกายอย่างพอเหมาะ คอควายก็รับประทานแต่เนื้อสัตว์ก็จะทำให้ท้องผูกได้นะคะ ข้อเจ็ด นักเรียนควรปฏิบัติตามข้อใดเพื่อการนอนที่ถูกสุขลักษณะ กอไก่ เข้านอนดึกและตื่นเช้า ขอไข่ นอนในห้องที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก คอควาย ใส่ชุดนอนที่ทำจากผ้ายีนหนาๆ ข้อไหนลูก ที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อขอไข่นะ เราไม่ใส่ผ้ายีนนอนแน่นอน แล้วก็ถ้านอนดึกตื่นเช้าก็จะทำให้นอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เวลาเรานอนเราต้องนอนในห้องที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนั่นเอง ข้อแปด ปัจจัยใดเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพจิตของสมาชิกในครอบครัว กอไก่ ปล่อยปละละเลย ขอไข่ ความรักความเข้าใจและการให้อภัย คอควาย ความเข้มงวด ความเคร่งครัด การยึดมั่นในระเบียบ อันไหนเอ่ย ความรัก ความเข้าใจและการให้อภัยนั่นเอง อ่า ข้อเก้า หากครอบครัวนักเรียนมีคุณยายมาอาศัยอยู่ด้วย นักเรียนควรปฏิบัติตามข้อใด กอไก่ ให้ความเคารพมีสัมมาคารวะ ขอไข่ ชวนคุณยายไปออกกำลังกายใช้แรงมากๆ คอควาย แสดงความรำคาญที่คุณยายเชื่องช้า ตอบข้อ กอไก่นะคะ ให้ความเคารพมีสัมมาคารวะกับคุณยายนะลูกนะ เมื่อถูกสุนัขกัดควรทำอย่างไรเป็นอันดับแรก กอไก่ตีสุนัข ขอไข่ไปพบแพทย์ คอควายล้างแผลให้สะอาด อ่า เราจะมัวไปวิ่งตีสุนัขไหมลูก เราเป็นแผลโดนสุนัขกัด อ่า ไม่ได้นะ ไปพบแพทย์เลยหรือเปล่า ในที่แผลสกปรกอยู่ ต้องล้างแผลให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยไปพบแพทย์เนาะ สุขศึกษานะคะ ก็มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ